ครับในคราวประชุมนะครับมอบนโยบายของท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับซึ่งจัดที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์ คอนเวนชั่นนะครับวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับได้มีการ สั่งการในนโยบายที่จะปฏิบัตินะครับทั้งห้านโยบายโดยเฉพาะนโยบายที่ห้านะครับก็คือเรื่องของการให้จัดทำน้ำดื่มสะอาดสำหรับบริการพี่น้องประชาชน นะครับซึ่ง จังหวัดอำนาจเจริญเองนะครับได้นำนโยบายดังกล่าวมาปฏิบัตินะครับโดยเฉพาะการดำเนินการขยายท่อส่งน้ำประปานะครับให้มากขึ้นแล้วก็ให้ประชาชนมีน้ำสะอาดใช้อย่างพอเพียงนะครับเพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนนะครับโดยจังหวัดได้ตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนนะครับโดยทำการในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งเพื่อสนับสนุนส่งเสริมในการผลิตน้ำประปาให้มีคุณภาพอย่างน้อยอำเภอละหนึ่งแห่งนะครับซึ่งเรามีทั้งสิ้นเจ็ดอำเภอนะครับโดยกระบวนการทำงานนะครับก็มีทำงานในส่วนของ ส่วนราชการต่างๆโดยเฉพาะทางท้องถิ่นจังหวัดนะครับคณะทำงานนะครับที่จังหวัดตั้งขึ้นนะครับได้ลงไปให้คำแนะนำนะครับในส่วนขององค์กรปกครองท้องถิ่นในการผลิตน้ำดื่มประปานะครับให้มีคุณภาพและสามารถบริการพี่น้องประชาชนได้ในการนำมาดื่ม นะครับโดยลงไปทั้งเจ็ดอำเภอนะครับซึ่งเราพิจารณาแล้วพบว่าระบบประปาผิวดินนะครับของเทศบาลตำบลเสนางคณิคมนะครับถือเป็นระบบประปาหมู่บ้านที่มีการพัฒนาน้ำประปาให้สามารถดื่มได้นะครับโดยมีการบริหารจัดการที่ดีนะครับรวมกันตั้งแต่แหล่งน้ำดิบนะครับแล้วก็ ระบบของการผลิตระบบการฆ่าเชื้อโรคและก็ระบบจ่ายน้ำไปสู่พี่น้องประชาชนนะครับซึ่งน้ำที่ออกมาจากการผลิตของเทศบาลตำบลเสนางคณิคมนะครับก็พิสูจน์แล้วว่าเป็นผ่านเกณฑ์คุณภาพของระบบน้ำประปาดื่มได้ของกรมอนามัยนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ
เทศบาลตำบลเสนางคณิคม ได้จัดให้มีน้ำประปาดื่มได้ ตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วยงบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เพื่อบริการประชาชนประมาณ หนึ่งพัน ครัวเรือนจาก สาม หมู่บ้าน หมู่ที่ สาม หมู่ที่ สี่ แล้วก็หมู่ที่ สิบเอ็ด บางส่วน ซึ่งได้มีการติดตั้ง timer ในการเปิดปิดน้ำนะคะ ในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา สิบห้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ ซึ่งระบบของระบบของน้ำประปาดื่มได้ของเราได้นำส่งน้ำส่วนหนึ่งมาจากหอถังสูงที่จ่ายน้ำในครัวเรือนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เอามาผลิตจนผ่านกระบวนการต่างๆ สุดท้ายแล้วก็จะมาฆ่าเชื้อด้วยรังสี ยู วี ก่อนที่จะจ่ายน้ำให้กับประชาชนในพื้นที่ของเราค่ะ ซึ่งน้ำประปาดื่มได้ของเราเราจะเก็บตัวอย่าง ของน้ำไปตรวจอยู่ที่สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ สิบสอง ของจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งผลการตรวจก็ปรากฏว่าเราได้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานของคุณภาพของน้ำประปาดื่มได้ของกรมอนามัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แล้วก็การดูแลรักษาทำความสะอาด เราจะมีการเดนตะกอนก้นบ่อสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ล้างร่องน้ำวนสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง แล้วก็ล้างถังตกตะกอนเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ จึงทำให้ประชาชนในพื้นที่ของเรามั่นใจได้ว่า เขาจะได้รับน้ำอุปโภคบริโภคที่สะอาดและได้คุณภาพค่ะ
ซึ่งอำนาจเจริญเองนะครับก็คงจะพัฒนาต่อไปนะครับเรื่องของการจัดทำน้ำประปาดื่มได้นะครับให้มันครอบคลุมทั้งเจ็ดอำเภอนะครับแล้วทำให้พี่น้องประชาชนลดรายจ่ายนะครับเราถือเป็นนโยบายที่สำคัญที่สุดที่อำนาจเจริญจะต้องมาปฏิบัตินะครับโดยร่วมกับทางอปทต่างๆในพื้นที่ครับผม